สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรหลักหน่วยล่างเริ่มเดิน ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 64 มาแบ่งปันกัน สูตรนี้นะคะ เราเพิ่งจะลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ แล้วเขาก็เพิ่งเริ่มเดิน ผู้คำนวณไปเห็นมาก็เลยโอเค เราลองทำกันดูนะคะ ว่าเขาจะสามารถเดินต่อได้หรือไม่ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกัน เอาแต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ไหนๆก็เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผู้คำนวณด้วย ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูง แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ FC นะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่ากดไลค์กดแชร์ให้แล้วนะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ และอีกเรื่องนึง <laughs> หลายเรื่อง และอีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือเรื่องการแจงสูตรของผู้คำนวณนะคะ หลายท่านนะคะ ก็แนะนำเข้ามานะคะ FC ต่างๆ ก็แนะนำเข้ามานะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ทุกๆท่านมีความหวังดีกับผู้คำนวณนะคะ แล้วก็แนะนำ เอาเป็นว่าผู้คำนวณก็มาคิดๆดูนะคะว่า เอ๊ะ จะทำยังไงเนาะ จะให้สะดวกสบายทั้งผู้คำนวณเองและ FC นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำดูนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันนะคะ 4 บวก 4 เท่ากับ 8 8 บวก 7 เท่ากับ 15 แล้วก็ใส่ 5 นะคะ 5 บวก 1 เป็น 6 6 บวก 2 เป็น 8 สูตรนี้นะคะ เราจะบวก 1 และบวก 2 นะคะ ค่ะ เราได้เลขหลักหน่วยล่างนะคะ ก็คือ 5 6 และ 8 เลขที่ออกก็คือ 4 5 เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ 5 หลักหน่วยล่างมานะคะ 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 2 เป็น 6 แล้วก็ใส่ 6 นะคะ 6 บวกอีก 1 เป็น 7 7 บวกอีก 2 เป็น 9 เราได้เลขหลักหน่วยล่างนะคะ ก็คือ 6 7 และ 9 เลขที่ออกก็คือ 1 7 เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ 7 หลักหน่วยล่างมานะคะ5บวก5เท่ากับ10 10บวก6เท่ากับ16แล้วก็ใส่6นะคะ6บวกอีก1เป็น7 7บวกอีก2เป็น9เราได้เลขหลักหน่วยล่างนะคะก็คือ6 7และ9เลขที่ออกก็คือ2 9เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ9หลักหน่วยล่างมานะคะ9บวก9อ่ะทานโทษดูคนเดียวอีกแล้ว9บวก9เป็น18 18บวก1เป็น19แล้วก็ใส่9นะคะ9บวกอีก1เป็น10แล้วก็ใส่0 0บวกอีก2เป็น2เราได้เลขหลักหน่วยล่างนะคะก็คือ9 0และ2เลขที่ออกก็คือ7 0เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ0หลักหน่วยล่างมานะคะ ต่อนะคะ7บวก7เป็น14 14บวก2เป็น16แล้วก็16นะคะ6บวกอีก1เป็น7 7บวกอีก2เป็น9เราได้เลขหลักหน่วยล่างนะคะก็คือ6 7และ9เลขที่ออกก็คือ6 9เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ9หลักหน่วยล่างมานะคะ เลขที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 64ต้องบอกก่อนนะคะว่าผู้คำนวณนะคะให้สูตรไปนะคะเมื่อกี้ก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะคะบางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมเลขโน้นไม่มาเลขนี้ไม่มาอะไรประมาณนี้นะคะผู้คำนวณให้ไปเนี่ยบอกกันตลอดนะคะว่าผู้คำนวณไม่ได้การันตีว่าทุกสูตรที่ผู้คำนวณให้ไปนั้นจะต้องมาเสมอไปนะคะเพราะการทำสูตรนะคะก็คือเราทำจากสถิติที่เขาออกไปแล้วนะคะแล้วเรามาทำเป็นสูตรก็ย่อมถูกเสมอนะคะแต่เขาจะเดินต่อหรือไม่อันนี้ไม่ได้การันตีโอเคไหมนะคะเดี๋ยวเรามา <coughs> ทำเลขที่เราจะทำต่อไปนี้นะคะเป็นงวดของวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 64ก่อนอื่นนะคะเรามาดูสูตรกันก่อน สักครู่นะคะ สูตรนะคะ นี่คือสูตรของเรานะคะจะใช้หลัก10หน้า ครั้งที่1บวกด้วยหลัก10หน้าครั้งที่1อีก1ครั้งและบวกด้วย หลัก10หลังครั้งที่2เท่ากับ x ตัวที่1ได้เท่าไหร่นะคะบวก1เท่ากับ x ตัวที่2และบวกอีก2เท่ากับ x ตัวที่3เราก็มาทำกัน10หน้าครั้งที่1นะคะก็คือ0บวกกับ0และบวกด้วย10หลัง ครั้งที่2คือ8 0บวก0นะคะเท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8แล้วก็ใส่8นะคะ8อ้าวเป็นเลข ผิดจนได้ ขอโทษนะคะ เอาเป็น8นะคะ8บวกอีก1เป็น9 9บวกอีก2เป็น11แล้วก็ใส่1นะคะ เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลข หลักหน่วยล่างเริ่มเดินสูตรนี้นะคะประจำงวดวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 64ก็คือ8 9และ1เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ2ตัวล่างของเรา ต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะการทำเทปวิดีโอนี้นะคะเป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล และเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกันท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไต่ตองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกไปแล้วและเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอแต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะในวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 64นี้ ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า วันนี้นะคะผู้คำนวณนะคะ ได้ทำ ก่อนที่จะเข้ามาทำวิดีโอนะคะผู้คำนวณได้ เข้าไปอ่านไลน์หมู่บ้านนะคะแล้วก็มีความแบบ สะเทือนใจนะคะแบบ หมู่บ้านที่ผู้คำนวณอยู่นะคะมีคนติดโควิด เยอะมากเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ เมื่อสักครู่นะคะผู้คำนวณก็อ่านเขาขอความช่วยเหลือว่าแฟนเขาอะหายใจไม่ออกแล้วนะคะ ผู้คำนวณก็เลยแบบติดต่อแบบพยายามจะติดต่อหลายๆท่านนะคะว่า คนนี้ได้รับความช่วยเหลือหรือยังก็ได้คำตอบมานะคะว่าเขามีเบอร์หมอแล้วนะคะเมื่อเขามีเบอร์หมอแล้วก็คงจะได้คำแนะนำหรือได้รับการช่วยเหลือ ก็ถือว่าโอเค นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าคณะกรรมการหมู่บ้านของผู้คำนวณนะคะ ที่ผู้คำนวณอยู่เนี่ยดีมากๆ ดีมากๆเลยค่ะแบบดูแลดีมาก หลายครอบครัวก็พ้นวิกฤตไปแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังดูแลกันดี แต่คนติดใหม่ก็มีเยอะนะคะ ผู้คำนวณก็บอก ต้องขอขอบพระคุณคณะกรรมการหมู่บ้านที่ผู้คำนวณอยู่นะคะ ก็ไม่อยากเอ่ยชื่อว่าคณะกรรมการหมู่บ้านใดนะคะ แต่ก็ ถือว่า เป็นพื้นที่สีแดงเข้มในหมู่บ้านของผู้คำนวณนะคะ เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ทุกๆที่ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ ดื่มน้ำร้อนกันบ่อยๆ ก็จะได้ดีขึ้นนะคะ ก็จะได้แบบปลอดภัยนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆ พยายามอยู่ในบ้านกันดีกว่านะคะ ค่ะ พูดเยอะแล้ว นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดี รับทรัพย์กันทั่วหน้า ในวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 64 นี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ และเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ